คุณผู้ชมครับวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปีศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก backdrop ที่เห็นด้านหลังตรงนั้นนั่นคือตึกที่สูงที่สุดของฮ่องกงนะครับเกาะฮ่องกง แล้วก็ตรงนั้นนั่นคือ Victoria Peak นะครับซึ่งปีที่แล้วโอมได้ไปขึ้น Victoria Tram ด้วยนะฮะแล้วก็นั่งรถขึ้นไปนะครับปีนี้ไม่ได้ไปฝั่งฮ่องกงเลยครับ เพราะว่าไปไหว้พระพระใหญ่พระทองแดงที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะฮะอยู่ที่ฮ่องกงครับผมตอนนี้โอมยืนยืนอยู่ที่ดาดฟ้าของเรือ Pacific Princess ซึ่งเราได้เดินทางไปรอบโลกนะครับปี สองพันสิบสาม บรรยากาศตอนนี้ถึงแม้ว่าจะฝนลงนิดหน่อยเสื้อโอมกำลังใส่ทำงานเวลาท้องถิ่นตอนนี้ ห้าโมงครึ่งครับเดี๋ยวโอมต้องลงไปแล้วครับแต่ว่าขอมาเก็บบรรยากาศแล้วก็ สัมผัสความ อลังการตระการตาจากเกาะฮ่องกงนะครับ เห็นไหมบรรยากาศสวยงามมากเลยครับได้เวลาพอสมควรต้องไปทำงานแล้วละครับตามประสาของสัตว์ ครึ่งบกครึ่งน้ำรู้สึกประโยคแรกมันจะเน้นเหลือเกินนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามทุกๆครั้งด้วยนะครับจากโอมสมรัชนะ Live from Hong Kong. Thank you very much. Bye.